สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เราก็จะมารีวิวเรื่องสืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอนนะคะ ก็คือที่เห็นสีเล่มนี้เลยก็เล่มสี่เนี่ยเพิ่งจะออกมาตอนเอ่อต้นเดือนกรกฎานะคะที่แบบค่ายสยามเขาเปิดให้พีเนาะแต่ว่าเราอะพีไม่ทัน ก็คือไปเห็นตอนพีวันสุดท้ายพอดีมั้งแล้วแบบโปสเตอร์เขาหมดแล้วเราก็เลยไม่ได้พีนะ อันนี้เราก็ไปซื้อมาถ้าเกิดใครดูใน vlog นะคะ ก็จะเห็นตอนที่เราไปซื้อมาเนาะ vlog ใน อี พี สี่ อาจจะลงก่อนหรือว่าหลังคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค แต่ว่าเล่มหนึ่งอะเล่มหนึ่งคือเล่มนี้รู้สึกว่าเราจะได้มาประมาณปลายปีที่แล้ว คือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า หรือว่าต้นปีไม่แน่ใจอยู่ราวๆนั่นแหละ ก็คือเราอะไปเอ่อไปหาหนังสือนี่แหละ แล้วทีนี้ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะอ่านเรื่องอะไรจริงๆไปดูวันพีซแล้วก็แบบยังไม่ได้คิดอยากจะแบบอ่านเรื่องใหม่เท่าไหร่ แต่พอแบบเดินไปเจอปกเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันหล่ออะหล่อแบบหล่อมากหล่อจนแบบเฮ้ยมันคือเรื่องอะไรแล้วฉันก็ต้องซื้อมาเว้ย แล้วทีนี้พอปรากฏว่าพอได้อ่านจริงๆอะมันก็รู้สึกว่าเออเรื่องราวมันสนุกมากๆ แล้วทีนี้เราก็เลยไปซื้อเล่มสอง สาม สี่มาต่อ แต่ว่าเล่มสอง สาม สี่เนี่ยเพิ่งซื้อเร็วๆนี้เองนะ โอเค ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องอ่ะเราจะไม่ได้เล่าอะไรมากหรอก แต่เราจะบอกว่า ก็คือรอนอ่ะเขาเป็นนักสืบที่แบบเก่งที่สุดเลย แต่ว่าอ่าการไขคดีเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับจับผู้ร้ายไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีพลังบางอย่างในการที่แบบว่าพอเขาไขคดีเสร็จเขาจะกดดันให้แบบคนร้ายฆ่าตัวตายอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาไม่สามารถทำงานเป็นนักสืบได้ จนกระทั่งเอ่อตัวเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้านี่โทโทนี่แหละ ก็เหมือนถูกแนะนำว่าเนี่ยรอนอะสืบคดีเก่งนะ คนนี้เขาเป็นตำรวจ แล้วเขาก็แบบว่าก็เลยไปทาบทามให้รอนอะกลับมาทำคดีอีกอะไรประมาณนี้ เรื่องราวมันก็เลยเริ่มต้นขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่น่าสนใจอะในแต่ละเล่มของอันเนี้ยก็คือแบบคือตัวนี้นี่คือแบบมันคือพัซเซิลที่อยู่ในเล่ม แต่ละเล่มก็คือจะมี น่าจะทุกเล่มเลยนะ เล่มละหนึ่ง puzzle เป็นแบบว่า เป็นการลับสมองด้วยข้อสอบเข้าโรงเรียนฝึกอบรมนักสืบบลูนะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนฝึกนักสืบที่อยู่ในเรื่องนี้นั่นแหละ ที่พระเอกอะเรียน แล้วก็แบบพระเอกอะเป็นคนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของบลูเลยด้วย อืม เรื่องราวก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่อยากให้ดูก็คือแบบว่าปกข้างในอะ มันแบบอันนี้คือเราห่อไปแล้วเว้ย ก็เลยขอโทษจริงๆที่แบบแกะให้ดูไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูปกในของเล่มสอง สาม สี่นะคะว่าเป็นยังไงนะ ตรงนี้เขาก็จะมีรูปหน้ารอน อาจจะเห็นก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มั้ง เพราะมันเงาเงานี่ แล้วก็ข้างในอ่ะจะเป็นแบบรูปเดียวกันกับปกนอกนะ แต่ว่าเป็นสี แต่คือตัวรอนจะหายไปแล้ว นี่ ก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็คือปก อืม ปกด้านหลังเนี่ยเขาก็เงาเงาเหมือนกันเลยนะ เล่มหนึ่งเนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกก็คือเหมือนกันเลย ข้างในก็จะเป็นรูปแบบอาบน้ำนี่แหละ แต่ว่าไม่มีรอนและ รอนจะมาอยู่ฝั่งนี้ นอนอยู่กับแมว ส่วนเล่มสามก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ข้างในก็มีลายเหมือนกัน ลายรอนเนาะ นี่ แล้วก็นี่ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ ส่วนเล่มสี่ รอนหล่อมากๆเลย นี่ ปึ๊บ อืม อืม นี่ ประมาณนี้นะคะ สำหรับทั้งสี่เล่ม ก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านกันดูนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างสนุกมากๆ เราไม่อยากจะเล่าให้ฟังว่าแต่ละเล่มมันเป็นยังไง ก็ให้ทุกคนลองไปอ่านดูเอาละกันเนาะ สำหรับใครที่เคยอ่าน อ่า รีบอร์นมาก่อนนะคะ ก็เล่มเนี้ยเป็นของอาจารย์ที่เขียนรีบอร์นเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะแบบว่าคุ้นๆลายเส้นหรือว่าหน้าตัวละครอะ คนอื่นเขาบอกมานะว่าแบบหน้าตัวละครมันเหมือนคล้ายๆกับตัวละครในรีบอร์น แต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก เพราะรอนหล่อมาก มันก็มีเอกลักษณ์ของมันอะ เออ ก็แล้วแต่ ถ้าทุกคนอ่านแล้วรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้เนาะ เออ แล้วก็ puzzle ในเล่มเนี่ยทำได้หรือไม่ได้กัน เออ ลืมบอกไปก็คือ puzzle ในเล่มเนี่ยพอเราทำแล้วใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าเราจะสามารถ เอ่ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ เข้าไปตอบคำถามในแต่ละ puzzle มันก็จะ พอเราไขแล้วก็ได้คำตอบออกมาเนี่ย เราก็เอาไปกรอกลงไป ถ้าตอบถูกนะคะ เราก็จะได้ภาพร่างสุดพิเศษนะคะ จากอาจารย์อามาโนะอากิระ ไปเลยนะคะ ซึ่งของเราก็อันเนี้ย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ภาพร่างมาแล้ว รู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลย แต่ว่าเล่มอื่นเนี่ยยังไม่ได้ลองไปทำต่อเลยนะทุกคน ถ้าใครลองไปทำดูแล้วได้อะไรยังไงเนี่ย ก็ลองมาเม้นคุยกันได้นะว่าชอบหรือเปล่า puzzle สนุกไหม เรื่องราวเป็นยังไง ก็สามารถคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ยู